สวัสดีครับนักเรียนช่วงนี้เราห่างๆกันนิดนึงนะครับเนื่องจากช่วงนี้โควิดระบาดนะครับเพราะฉะนั้นการเรียนอยู่ที่บ้านก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูเอก ได้นำคลิปดีๆเกี่ยวกับเรื่อง ท่าว่าย มาให้นักเรียนได้ศึกษาวันนี้เราจะเสนอเกี่ยวกับการว่าย กบ เพราะฉะนั้นนักเรียนที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ แล้วก็ลองดูหลายๆครั้งนะครับแล้วเราจะสามารถเข้าใจ แล้ววันไหนที่เรากลับมาที่โรงเรียนเราก็จะมาฝึกฝนกันในสระว่ายน้ำของโรงเรียนของเรานะครับเรามาชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับ
สวัสดีครับ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนท่ากบ นะครับ ก็จะสอนทั้งขาแล้วก็ทั้งแขน อยากรู้ว่ากบว่ายังไง ไปติดตามชมกันได้เลยครับ
ดึงมือเงยหน้าเป่าฟูครับออกไปสวัสดีสวัสดีครับ
ขั้นแรกของการเรียนท่ากบเด็กต้องรู้จักการหักข้อเท้า
หักข้อเท้า หักข้อเท้า หักข้อเท้าปลายเท้าชี้ขึ้นไปข้างบนเข่ายังไม่ต้องงอ
โดยที่หน้าเท้าของเด็กจะยกขึ้นมา
อันนี้เรียกว่างงปลายเท้านะขึ้นไปเยอะๆต่อไปจะให้งอ
ต่อไปเป็นการถีบขากบ โดยที่ครูธงจะให้ขั้นตอนในการถีบคือการงอ
งอเลย งอ ถีบ
การถีบ และการรวบ
รวบ งอ ถีบ รวบ โอเค งอค้างไว้ก่อน ถีบ รวบ โอเคเยี่ยมเอางอ ถีบ รวบ งอ ถีบ รวบ
การงอถีบรวบครูธงจะแนะนำว่าให้เด็กงอเข่าออกข้างๆมากกว่าการงอเข่าเข้าไปหาพุงซึ่งการงอเข่าออกข้างๆนั้นน่ะจะทำให้เราถีบได้กว้างขึ้นและก็รวบได้แรงขึ้นอีกด้วย
เก็บแรงไว้เลย งอ รวบ
เมื่อเด็กปฏิบัติเองได้แล้ว ครูก็จะให้เด็กปฏิบัติเอง โดยการให้เด็กจับบอร์ดและงอถีบรวบ โดยที่ครูจะเน้นย้ำเรื่องการรวบขาของเด็ก เพราะการรวบขาของเด็กเนี่ยจะเป็นการนำตัวไปด้านหน้า เมื่อเด็กจับบอร์ดถีบขากบได้ ขั้นต่อไปครูก็จะให้เด็กพุ่งจรวดและถีบขากบมาหาคุณครู
เข้าใหม่แล้วถีบสองขาแล้วเงยหน้าหนึ่งครั้งพร้อมหนึ่งสองสามฮับก้ม งอถีบรวบหนึ่งงอถีบรวบสองเงยหน้าหายใจถีบหนึ่งถีบสองเงยหน้า ถีบหนึ่งถีบสองเงยหน้า หนึ่งสองสามฮับก้ม ถีบหนึ่งถีบสองเงยหน้าหายใจฮับก้มงอถีบหนึ่งถีบสองเงยหน้าฮับก้ม
เมื่อเด็กปฏิบัติการงอถีบรวบของขาได้ดีแล้ว ต่อไปครูก็จะสอนแขนของการว่ายท่ากบให้กับเด็ก โดยที่ขั้นตอนแรกให้เอามือประกบกันและเหยียดแขนออกไปตรงๆ แหวกมือออกหรือว่ากางมือออก พร้อมเงยหน้าขึ้นมา และเป่าลมออกทางปาก และก็หายใจเข้าทางปาก จากนั้นนำมือมาพนมไว้กลางอก และก้มหัวลงพร้อมเหยียดแขนไปด้านหน้า
ครับก้ม เหยียดแขนไปข้างหน้าดึงมือเงยหน้าฟูครับเอามาสวัสดีถ้าสวัสดีก็คือก้มหน้าลงไปนะแล้วก็พุ่งไป ดึงมือเงยหน้าเป่าฟูครับเอามาสวัสดีแล้วก้มลงไป ดึงมือเงยหน้าเป่าฟูครับสวัสดีแล้วก็ก้มลงถูกต้อง ตานี้นะครับเมื่อเด็กทำมือได้แล้วเราก็จะเอามือกับ ขามาผสมกัน โดยที่ เราจะถีบขาสองครั้งก่อนแล้วค่อยดึงมืออีกหนึ่งครั้ง ไปดูเลยครับ
การสอนท่ากบของครูธงสำหรับเด็กที่เพิ่งหัดว่ายน้ำครูธงจะเน้นย้ำให้เด็กถีบขา2ครั้ง ซึ่งการถีบขา2ครั้งเนี่ยจะทำให้เด็กถีบตัวลอยขึ้นมาก่อน มากกว่าการถีบครั้งเดียว บางทีการถีบครั้งเดียวเนี่ยจะทำให้เด็กตัวจมลงไปขามันก็จะจม แขนก็จะจมทำให้เด็กว่ายกบตัวไม่ลอย ถ้าเราถีบขา2ครั้งเนี่ยขาก็จะลอย แล้วมือก็จะได้ดึงง่ายขึ้นทำให้เด็กหายใจง่ายขึ้น ซึ่งครูธงเลยเน้นย้ำให้ถีบขา 2 ครั้งครับ
ถีบหนึ่ง ถีบสองดึงมือ ถีบหนึ่งถีบสองดึงมือ ต่อไปนะครับขาหนึ่งแขนหนึ่งเมื่อกี้ขาสองแขนหนึ่งตอนนี้ขาหนึ่งแขนหนึ่งของท่ากบ อ่ะพร้อม ไปดูกันเลยครับ
เมื่อเด็กถีบขาสองครั้งได้ลอยขึ้นมาแล้ว คุณครูก็จะลดขาเด็กให้เด็กถีบขากบแค่ครั้งเดียว ซึ่งการถีบขากบครั้งเดียวนั้นน่ะมันจะเป็นการถีบขาที่เป็นหลักสากลของการว่ายท่ากบ
อันนี้จะถีบขาครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ หนึ่งแขนหนึ่งครั้ง
ซึ่งอันนี้ครูธงขอแนะนำเลยนะครับว่าถ้าใครตอนเนี้ยที่ยังว่ายกบและรู้สึกว่ายังถีบขาไม่ค่อยไป
เมื่อกี้จากถีบขาสองมาเป็นขาหนึ่งนะครับ แขนหนึ่งนะครับ
หรือว่าตัวยังไม่ลอยขึ้นมาให้ถีบ2ครั้งไปก่อน เพื่อเป็นการฝึกขาให้ชำนาญก่อนแล้วค่อยลดขาลงมาให้ถีบแค่ครั้งเดียว
เราจะดึงแขนลงก่อนดึงปุ๊บแล้วค่อยถีบขา ดึงปุ๊บแล้วค่อยถีบขา เดี๋ยว ไปดูใต้น้ำกัน
เพราะว่าบางทีนะครับเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปว่ายตามหลักสากลขนาดนั้น เพราะว่าเราว่ายแค่ออกกำลังกาย ถ้าสู่ความเป็นเลิศนั้นน่ะเราค่อยพัฒนาต่อนะครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปการสอนว่ายน้ำของครูธงนะครับถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าข้อเสนอแนะก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Wa1er ขอบคุณครับ
นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอชุดนี้แล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ Wa1er Water ด้วยนะครับสำหรับคลิปดีๆนะครับ เป็นสื่อการสอนที่ดีมากนะครับ แล้วก็นักเรียนก็สามารถที่จะนำเอา คลิปตรงนี้นะครับไปดูแล้วก็ไปศึกษาแล้ววันไหนที่เรากลับมาที่โรงเรียนนะครับ คุณครูก็จะสอนจริงๆนะครับ ในสระว่ายน้ำจริงๆ แล้วเราก็จะได้เรียนรู้เรื่องของการว่ายกบ ได้ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูฝากไว้นะครับ วันนี้อยู่ที่บ้านก็ดูคลิปไปก่อนนะครับ แล้ววันไหนที่เรามาที่โรงเรียนเราค่อยมาว่ายจริงๆกัน ขอบคุณครับ